หน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ ให้เอาข้อมูลในตารางนี้ครับ ไปเขียนแผนภูมิแท่งย่นระยะนะครับ สังเกตว่าตัวเลขมันเยอะเนาะ กระโดดไปที่ หกแสน เลยขั้นต่ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยกราฟเนี่ยตั้งแต่ศูนย์จนถึงกว่าจะถึง หกแสน เนี่ยมันจะเยอะหน่อยนะครับ ดังนั้นตรงส่วนนี้เราสามารถที่จะย่นได้ อาจจะย่นไปจนถึงสัก ห้าแสน หกแสน อะไรเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องเขียนไปทีละเท่าไหร่อ่ะ หลักหมื่นนะครับ หลายหลายหมื่น เพราะกว่าจะถึง หกแสน มันจะค่อนข้างที่จะไกลเกินไปนะครับ แล้วแต่เราจะย่นระยะขนาดไหนเนาะ ดังนั้นในส่วนของตารางตรงนี้เป็นมูลค่าของการส่งออก นี่จะใช้เป็นหัวคำอธิบายของกราฟนะครับ ด้านบนนะครับ และตัวเลขเป็นมูลค่าของสินค้าที่ส่งออกนะครับ อันนั้นเป็นตัวเงินนะ บอกว่าเป็นบาท ฉะนั้นแท่งความสูงตัวนี้เป็นแท่งบาทครับ ที่เราจะย่นระยะนะครับ และก็แกนนอนนี้จะเป็นปีพศนั่นเองครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ นะครับ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า และ หกสิบ ครับ และเท่าไหร่ครับ อันนี้ หกแสนเก้า จะออกมาเป็นแท่งอย่างนี้นะ จนถึงปี หกสิบ นี่ก็คือ แปดแสนเก้า ความสูงจะเท่ากับ แปดแสนเก้า ดังนั้นจะมีสเกลอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นบาท อันนี้เป็นปีเนาะ นะครับ แต่ละปี โอเค หน้าตาจะออกมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ ออกมาได้แบบนี้ครับ สังเกตเห็นไหมข้างบนก็คือชื่อของตารางข้างบนนั่นแหละครับ เอามาใส่ แท่งนี้คือมูลค่าที่เป็นล้านบาทครับ เราจะย่นระยะโผล่มาก็คือ หกแสน เลยครับ แล้วก็ขึ้นทีละ ห้าหมื่น เห็นไหมครับ ถ้ามาทีละ ห้าหมื่น ตั้งแต่แรกเลยกว่าจะถึง หกแสน มันกราฟจะยืดไปเยอะเลยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้คือระยะที่เราย่นออกมานะครับ แล้วสเกลระยะห่างตรงนี้ครั้งละ ห้าหมื่น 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 นะครับ และมีสเกลย่อย สเกลย่อยก็คือครั้งละหมื่นนะครับ แต่ละอันก็คือพศครับ และเขียนตัวเลขกำกับเอาไว้เลยครับ จะได้อ่านง่ายขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีกำกับก็ต้องคนอ่านจะต้องเข้าไปเทียบกับสเกลทางด้านฝั่งซ้ายมือนะครับ เพื่อทำการอ่านเอง อย่างที่บอกเห็นไหม ตรงนี้เป็นปีนะครับ ตรงนี้เป็นปี หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับในส่วนของตารางแรกนะครับ ที่เราจะเอามาทำเป็นแผนภูมิย่นระยะ ทีนี้มาดู แผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะข้อมูลอีกเหมือนกันนะครับ ที่เราจะทำการเขียนเป็นจำนวนเกษตรกร ฉะนั้นครั้งนี้จะต้องเป็นด้านบนของแผนภูมิเหมือนกันนะครับ และเป็นยังไงครับเนี่ย มีจังหวัดครับ และความสูงเนี่ยเป็นจำนวนคน ฉะนั้นแท่งตรงนี้เป็นจำนวนคนนะครับ เป็นจำนวนคนนะ เป็นนี้เป็นตัวเลขครับ และอันนี้เป็นจังหวัดครับ อยุธยา อ่างทอง ชัยนาท สระบุรี จนถึงอะไรครับ ฉะเชิงเทรา นะครับ อันนี้เป็นจังหวัด โอเคนะ สเกลนี้แล้วแต่ครับ ให้เขียนเป็นย่นระยะก็คือสเกลตรงนี้จะมีย่น เราต้องดูว่าจะย่นเท่าไหร่ครับ มันโผล่ขึ้นมาน้อยสุดก็คือ หมื่นสี่พัน นะครับ ฉะนั้นสเกลมันอาจจะย่นกระโดดไปอยู่ที่สักประมาณ หนึ่งหมื่น หรือว่า หมื่นสี่พัน ไปเลยก็ได้ครับ เพราะอันนี้มันเลย หมื่นสี่พัน ไปนิดหนึ่งนะครับ ได้ออกมาตามนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมข้างบนเป็นจำนวนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์นะครับ ในปี หกสิบ ย่นระยะไปที่ หมื่นสี่พัน เลยครับ และสเกลของเราครั้งละ หนึ่งพัน นะครับ ดังนั้นไม่ต้องมา หนึ่งพัน สองพัน สามพัน จนถึง หมื่นสี่พัน นะ มันจะยาวเลยนะครับ มันจะสูงเกินไป ย่นระยะเพื่อความสวยงาม แล้วก็ให้ใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ และความสูงของแต่ละแท่งเขียนกำกับเอาไว้เลยนะครับ ว่ามีจำนวนเท่ากับเท่าไหร่ จะได้ไม่ต้องมานั่งอ่านให้เสียเวลานะครับ เพราะว่าสเกลค่อนข้างที่จะเป็นสเกลหยาบหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ได้ความสูงจำนวนคนเนี่ยนะครับ เขียนกำกับเอาไว้เลยนะครับ ถูกต้องไหมนะครับ ส่วนนี้คือจังหวัดนะครับ ตามตารางและจำนวนคนครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับในส่วนของตารางที่สองนะครับ ทีนี้ในส่วนของสิ่งที่ได้เรียนรู้ครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้ของการย่นระยะของเส้นนะครับ แสดงจำนวนในแผนภูมิ มันเป็นยังไงครับ มันช่วยให้เราอ่านแผนภูมิได้ง่ายนั่นเองครับ สะดวกในการอ่านแล้วก็สะดวกในการเขียนแผนภูมิด้วยครับ มันมีความสวยงาม ฉะนั้นดังนั้นลักษณะของการแสดงรายละเอียดของข้อมูลแต่ละรายการก็จะชัดเจนนะครับ อ่านได้ง่ายมากขึ้น ได้ข้อมูลตามนี้ครับ ตามที่พูดเอาไว้เลยครับ ช่วยให้อ่านได้ง่ายและสะดวกนะครับ สะดวกกว่าการที่ไม่มี ไม่มีแผนภูมิย่นระยะ เพราะว่าไม่ถ้าไม่มีมันจะต้องสูงเกินไปใช่ไหมครับ และรายละเอียดของแต่ละรายการก็จะชัดเจนได้มากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เรียบร้อยแล้วครับ